สวัสดีครับ ครอบครัวพังพลานครับ ตอนนี้นะครับ แม่ควานนะครับ ผมก็พาน้องทองสุกนะครับ เดินออกกำลังกายนะครับ ผมหาสมุนไพรในป่านะครับ ก็ไปตามทางไปเรื่อยนะครับผม ปล่อยเลยปล่อยเป็นธรรมชาติเลยครับ คุณแม่ควานปล่อยเป็นธรรมชาติเลยครับ ให้น้องหากินเองเลย อย่าเดินหน้าดิ ถ้าเดินหน้าน้องก็เดินตาม ก็น้องติดแม่ควานน่ะ โอ้โน ทางนี้ทางนี้แม่ควานนะครับ ทางนี้ทางนี้ ไม่ต้องไปจับแม่ควานเดินมาเลย เออ ปล่อยน้องไปธรรมชาติเลย มาเยอะเขาพากันไปเหรอเด้อ สุก มาเยอะ ไปก็ได้ ยางบ่ท่าน ขาปี อาการของน้องดีขึ้นนะครับผมเดินได้ไวขึ้นคล่องแคล่วขึ้น มาเยอะมาเยอะ ค่อยๆเดิน มาเยอะมาเยอะค่อยๆเดินมา เยอะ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 เข้าป่าแล้วเยอะ เยอะทองสุกเยอะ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 มาพาเข้าป่าแล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อสุกเด้อ มาเด้อ พาเดินเข้าป่าแล้วอย่าดื้อนะ ปล่อยแล้วเนอะไปแล้วเอาเลย เยอะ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 มานี่มา ตามเลยตามแม่ควานไปเดี๋ยวแม่ควานพาไป อย่าบอกนะว่าทางตัน
ทางตัน
ฮะ
ไปจังไง ได้หรือเปล่า มีแต่น้ำ
มีแต่น้ำ
ไหนอยู่บอกไอ้ทองสุก
ทางตันทางพี่สุกมาเด้อ สุกเยอะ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 
น้ำน้ำยังไงน้ำ
ฮะ น้ำทางไหม
อือฮึ
ทองสุกหงุดหงิดแล้วกินข้างทางก็ได้วะ หาทางเข้าป่าไม่ได้ มาทางพี่ทางพี่ฮะ ทางไหน เดินเดินสำรวจก่อน อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ ไป เบาๆซ่าๆ เจ้ายังไม่เขาก็ไว้น้ำเลย ช้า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 ค่อยๆไป เอ้ย เยอะเยอะเยอะ ทางพี่ เห็นมอน่ะ มาทางพี่มานี่มา เยอะเยอะเยอะ ทางพี่แม่อยู่ตรงนู้น ไปตามกันไป ไปเลยไปเลยนู่นนู่นนู่นแม่เดินเข้าไปแล้วนู่นเสื้อแดงๆนู่น ไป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 ตามคุณแม่ไป อ๋อ ปวดอึ <laughs> อ่ะทำธุระให้เสร็จก่อน ไป เฮือไปลูก ไปลูกเฮือ ตามแม่ไปเลยลูก ไปเฮือ ค่อยๆเดิน ฮือ มาเยอะมาเยอะมานี่มา ไปตาม ค่อยๆเด้อหลุมเลยนั่นหลุมเลยนั่น ค่อยๆ ฮือ ค่อยๆเออเออหาจังหวะ ไป ค่อยๆไป
มามา
ไปตามคุณแม่ไปเร็ว ค่อยๆไป ไม่ได้ ถอยกลับถอยกลับถอยกลับครับ ข้ามขอนไม้บ่ได้ครับผม ถอยกลับถอยกลับถอยกลับเลยทองสุกถอยกลับเลย ไปไม่ได้ครับ ข้ามขอนไม้ไม่ได้นะครับผมเป็น ท่อนไม้ใหญ่ ข้ามไม่ได้นะครับเอาตามไหลทางดีกว่านะครับผม ให้น้องไปตามทางนะครับผมตามไหลทางดีกว่าไปทางเรียบนะครับ เพราะเมื่อกี้นะครับ น้องข้ามไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ใกล้ถึงบ้านแล้วทองสุก อยากกลับบ้าน ไม่มีโซ่ไม่มีตรวนนะครับผมนะครับครอบครัวพังพันล้านนะครับผม เดินตามแม่ควานไปแล้ว ช้าๆนะครับค่อยๆไปนะครับ ช้าๆนะครับ ช้าๆไว้ ขาน้องช้าๆค่อยๆเดิน ช้าๆครับช้าๆช้าๆค่อยๆเดินครับค่อยๆเดิน เจ็บแล้ว <laughs> เฮ้ สุก ค่อยๆไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งลูก ป้าอีกนิดนึง ช้าๆครับ ไม่ต้อง ปล่อยให้เขาไปเองเขา ครับวันนี้นะครับผมก็พาน้องนะครับผมออกมาเดินเล่นในป่ายืดเส้นยืดสายนะครับผม ก็ให้เห็นกันคร่าวๆก่อนนะครับผม อาการของน้องนะครับผมดีขึ้นมากเลยนะครับผม แล้วก็เดินได้เร็วมากขึ้นแล้วนะครับผม วันนี้ก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เป็นกำลังใจนะครับ ให้น้องๆครอบครัวพังพลานนะครับผม เมตตาน้องๆด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ